อากาศร้อนมากเลยทำไมร้อนขนาดนี้
นี่ขนาดนั่งแช่น้ำอยู่แบบนี้ยังร้อนเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ร้อนมากเลยทำไมวันนี้ร้อนจังเลยล่ะโบ
โบ
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอะ
โบบอกว่าจะไม่ร้อนได้ยังไงอะพี่ฝน
ทำไมเหรอก็พวกเราเนี่ยนั่งแช่น้ำอยู่หน้าบ้านยังร้อนแล้วสาเหตุมาจากอะไรเนี่ย
มันก็ต้องร้อนแหงอยู่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ดูข้างบนโน้น
เดี๋ยวก่อนนั่นอะไร
ทำไมดวงอาทิตย์บินต่ำขนาดนี้
ดวงอาทิตย์บินต่ำอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วช่วงนี้ดวงอาทิตย์บินต่ำเกินไปนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมดวงอาทิตย์ถึงได้บินต่ำขนาดนี้มาอยู่เฉพาะแค่หน้าบ้านเราเนี่ย
หรือว่านี่คือหน้าร้อนแล้ว
หน้าร้อนแล้วเหรอ
จริงก็เปล่าหน้าร้อนแล้วจริงเหรอ
นั่นไงดวงอาทิตย์บินต่ำจริงด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยอยู่ตรงหน้าบ้านเราพอดีเลย
ทำไมเขาถึงอยู่หน้าบ้านพี่ฝนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้สระว่ายน้ำจำเป็นน้ำเดือดขึ้นมาแล้ว
น้ำจะแห้งหมดอยู่แล้วเนี่ยทำไงดีอ่ะ
งั้นฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปเติมน้ำดีกว่า
เติมน้ำไปแล้วจะช่วยอะไรกันเนี่ยพี่ฝน
ก็ช่วยทำให้น้ำในบ่อสระว่ายน้ำของเราไม่ร้อนขึ้นยังไง
มันก็ร้อนอยู่ดีเพราะว่าดวงอาทิตย์เขาอยู่ข้างบนบ้านเลย
ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้เหรอ
ใกล้เกินไปเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะไปปิดดวงอาทิตย์ก่อนได้เปล่า
ปิดได้ที่ไหนพี่ฝนนั่นดวงอาทิตย์นะ
ดวงอาทิตย์ปิดสวิตช์ไฟไม่ได้เหรอ
ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงไฟจะได้ปิดสวิตช์ไฟได้สักหน่อย
งั้นฉันตัดสินใจใหม่
จะทำอะไรอีกเนี่ย
ไปหาของกินอร่อยอร่อยดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะอยากกินไอติม
ใช่พี่ฝนก็อยากจะกินไอศครีมเหมือนกันงั้นเราไปที่ร้านแคทคาเฟ่ดีกว่านะ
บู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 
โบว่าไงนะพวกปีก
โบบอกว่าร้านแคทคาเฟ่เขาเปลี่ยนไปอยู่บนภูเขาแล้วตอนนี้เป็นร้านคาเฟ่ธรรมดา
ร้านคาเฟ่ธรรมดาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วคาเฟ่ธรรมดา
แต่ว่าพอเราเดินออกมาจากสระว่ายน้ำปุ๊บ อากาศร้อนกว่าเดิมอีกนะ
ก็ต้องร้อนอยู่แล้วพี่ฝนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วตัวเรากำลังแห้ง
แบบนี้ไม่ค่อยจะดีเลยร้อนมากแล้วนั่นดวงอาทิตย์ก็บินตามเรามาเหรอ
ทำไมดวงอาทิตย์ถึงตามเรามาล่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาตามเรามาทำไมเนี่ย
พี่เอกไม่ได้อยากมีดวงอาทิตย์ส่วนตัวสักหน่อย
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอะ
ฉันก็กำลังเดินตามพวกนายไปแต่อย่าลืมนะว่า
เดี๋ยวก่อนทำไมนายเดินช้าจังเลย
ฉันเดินช้ากว่าพวกนายประมาณ4 เท่าอ่ะ
ฉันลืมไปซะสนิทเลยว่านายเป็นแมว
ฉันเป็นแมวไงแล้วพวกนายก็ตัวสูงกว่าฉันเยอะเลย
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันอุ้มนายเองก็แล้วกัน
นั่นแหละเป็นเรื่องที่ถูกต้องและสมควรแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ฉันว่าฉันอุ้มไม่ไหวแล้ว
อ้าวแล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันเดินจูงมือนายไปก็แล้วกัน
คราวนี้เลยช้ากว่าเดิมอีก
เดี๋ยวก่อนนี่ไงพวกเรามาถึงร้านคาเฟ่แมวเหมียวแล้ว
อากาศร้อนมากตอนนี้ห่วงยางติดตัวฉันไปหมดแล้ว
ทำไงดีล่ะทีเนี่ย วันนี้ร้อนมากๆไอศครีมที่กินเข้าไปเนี่ยจะทำให้พวกเราหายร้อนหรือเปล่า
อย่างน้อยในนี้ก็เปิดแอร์นะเอ๊ะ
ยินดีต้อนรับลูกค้านะคะวันนี้ขอโทษด้วยนะคะวันนี้แอร์เสียค่ะ
อบหนักกว่าเดิมอีก
ได้ยังไง กินไอศครีมก่อนก็แล้วกันนะ
กินไอศครีมค่อยดีหน่อยนะ
รสชาติดีนะ
แย่แล้วพี่ฝน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ของพี่เอกละลายเหลือแต่น้ำติดแก้วเนี่ย
ทำไงดี
เว้อ
แบบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย
ร้อนแบบนี้จะไปอยู่ตรงไหนได้ล่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนึกออกแล้ว
นึกอะไรออกอ่ะ
ทำไมวันนี้ร้อนจังเลยคะ
สวัสดีครับผมว่าไปหลบร่มหน่อยดีไหมครับเนี่ย
ร้อนๆแบบนี้กลับบ้านดีกว่าค่ะ
กลับบ้านที่ไหนอะครับ
บ้านใต้ทะเลของฉันไงคะ
บ้านใต้ทะเลเหรอพี่ฝน
บ้านใต้ทะเลเหรอ
ก็พี่สาวคนนั้นเขาเป็นนางเงือกไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยบ้านใต้ทะเลเดี๋ยวก่อนนะคะ บ้านใต้ทะเลที่อยู่ไกลๆนู้นอย่างนั้นเหรอคะ
เขาเลยไปแล้วใครจะมาตอบได้เนี่ย
ไม่ใช่บ้านใต้ท้องทะเลที่อยู่ไกลๆจ้ะบ้านใต้ทะเลที่อยู่ไกลๆนี้เองเดี๋ยวพาไปก็แล้วกันจ้า
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราแวะไปเยี่ยมบ้านพี่สาวกันดีกว่าพี่ฝน
ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากๆแต่เดี๋ยวก่อนเราจะต้องมีของขวัญไปมอบให้กับเขาด้วย
ถ้าของขวัญแล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะกล่องของขวัญเพียบเลย
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราจะมาเอาของขวัญที่เนี่ย
คือว่าพวกเราอยากได้กล่องของขวัญที่จะไปขึ้นบ้านใหม่ให้กับพี่สาวใต้ท้องทะเลนะคะ
นั่นแหละครับกล่องของขวัญขึ้นบ้านใหม่หยิบไปได้เลยคนละ1กล่องครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับในนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าถ้ามาหยิบของขวัญให้ออกไปได้เลยครับ
จริงเหรอคะ
ฮะเขียนบทกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็วันนี้พวกเราจะไปเยี่ยมบ้านใหม่ของพี่สาวนางเงือกก็แล้วกันค่ะ
รอเดี๋ยวพี่ฝนเพกยังไม่ได้หยิบกล่องเลย
พี่เอกจะไปหยิบกล่องขึ้นบ้านใหม่มาด้วยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะหยิบกล่องสีชมพูนี่ไปฝากพี่สาวคนสวยนะ
พวกเธอจะไปเยี่ยมบ้านฉันงั้นเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วครับได้ข่าวว่าบ้านอยู่ใต้น้ำใช่ไหม
ใช่จ้าบ้านอยู่ใต้ท้องทะเลงั้นเราก็ไปด้วยกันดีกว่านะคะ
ถ้าเป็นแบบนั้นมันต้องเย็นมากแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า
ฉันมีเรื่องอยากจะถามแค่เรื่องเดียวอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายจะถามเรื่องอะไร
ทำไมไม่รอฉันก่อนเล่าเดี๋ยวก่อนดิ
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะกลับไปที่บ้านจะไปเก็บข้าวเก็บของไปอยู่บ้านพี่เขาสัก 2-3 วัน
นั่นแหละที่ฉันจะถามอ่ะ
<laughs> นั่น ดวงอาทิตย์เขาบินตามพวกเรามาจริงๆด้วย
เขาไม่คิดจะไปที่อื่นใช่ไหมเนี่ย
เขาน่าจะอยู่หน้าบ้านเราที่เดียว
สระน้ำหน้าบ้านพี่ฝนกำลังจะแห้งแล้ว
น้ำเดือดไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายมีอะไรจะบอกเมื่อกี้เนี่ย
นายมีอะไรจะบอกเหรอ
ฉันจะถามทุกคนว่าถ้าเราลงไปอยู่ในบ้านของพี่สาวเราจะหายใจยังไง
เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะคือว่าฉันมีเวทมนต์ส่วนตัวค่ะ
เวทมนต์ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้เหรอครับ
ถูกต้องเลยจ้านานๆจะมีเพื่อนมาเที่ยวบ้านฉันสักทีหนึ่งฉันจะทำให้ทุกคนหายใจใต้น้ำได้อย่างแน่นอนเลยจ้า
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าใต้น้ำทะเลยิ่งลึกยิ่งเย็น
เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราขอเก็บของแล้วก็ขอไปอยู่บ้านใต้ทะเล2 วันได้ไหมคะ
โบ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 
ได้เลยจ้าไปอยู่2 เดือนก็ได้นะจ้าอยู่เป็นเพื่อนกันสนุกดีจ้า
เจ้าโบมีเรื่องจะถามครับผม
เรื่องอะไรอะโบ
โบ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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอะ
ในทะเลมีไก่ทอดหรือเปล่าครับ
ในทะเลมีไก่ทอดอย่างนั้นเหรอ
น่าจะมีละมั้งหรือเป็นปลาทอดได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนอกจากไก่ทอดและปลาทอดดวงอาทิตย์ก็จะไม่ไปไหนจริงๆใช่ไหม
ดวงอาทิตย์จะตามเราลงทะเลไปไหมเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาพอหลังจากที่เราลงทะเลไปแล้วเราก็จะรู้สึกเย็นสบาย
เราจะรู้สึกเย็นสบายเพราะว่าเราลงไปอยู่ในทะเลงั้นเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้ต้องขอยืมรถของอาจารย์มะเหมียวก่อนแล้วล่ะ
นั่นอาจารย์มะเหมียวกับคุณลุงไม่รู้เขากำลังยืนกินอะไรกันอยู่นะ
ทั้งหมดนี่จะไปไหนกันล่ะครับมะเหมียว
คือว่าเราจะไปเยี่ยมบ้านพี่สาวนางเงือกที่ใต้ทะเลนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราอยากจะขอยืมรถของอาจารย์มะเหมียวขนของหน่อยนะคะ
รถขนของก็ได้ครับแต่ว่าลงทะเลน่าจะไม่ได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวให้ยืม2 ชั่วโมงก็แล้วกันนะครับมะเหมียวแล้วเดี๋ยวนำมาคืนที่ร้านบะหมี่นะครับมะเหมียว
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์มะเหมียว
ไม่เป็นไรครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขับไปที่ทะเลทะเลนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะจ้าที่ทะเลแห่งนี้ล่ะจ้าตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะจ้า
ตรงไปเลี้ยวขวาไหนอะนี่เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอครับ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายถอยหลังจ้า
เดินหน้าถอยหลังด้วยถอยหลัง
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้ว
อ้าวแล้วต้องไปยังไงอะ
น่าจะไม่ใช่ทางนี้
ทำไมไม่ใช่ทางนี้พี่ฝน
ก็พี่สาวก็บอกว่าเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
ก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังแต่คราวนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ไปแล้วอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันว่าล้อน่าจะติดนะ
ล้อติดเหรอ
ล้อติดอยู่ในทรายข้างล่างอะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะไปบ้านเขายังไงอะ
นั่นนะดิแล้วคราวนี้จะลงไปยังไงอะคราวเนี้ย
งั้นเดี๋ยวมาใหม่
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลองขับรถดูใหม่
ทุกคนไม่ต้องไปไหนแล้วจ้าลงมาจากรถได้แล้ว
เอาแล้วจะเข้าไปที่บ้านของพี่ยังไงอะ
ก็จะต้องว่ายน้ำไปไงคะ
ฮะว่ายน้ำไปก็เหรอครับ
ใช่จ้าลงมาจากรถได้แล้วจ้ารถไม่ต้องใช้แล้วล่ะ
ดีเลยครับผมเชื่อคนง่ายลงจากรถกันพี่ฝน
แล้วเราจะไปยังไงอะ
ก็เขาบอกว่าว่ายน้ำไป
ใช่จ้าว่ายน้ำไปด้านหน้านี้แล้วจ้าก็จะถึงแล้ว
ข้างหน้านั้นสะพานไม่ใช่เหรอครับ
สะพานแล้วก็มีปะการังมีประภาคารอยู่ตรงนี้นี่นา
แล้วไหนอะครับบ้านอย่าบอกนะว่าให้พวกเราไปอยู่ที่ประภาคารน่ะ
ที่ประภาคารก็จะมีบ้านอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันจะพาไปเองทุกคน
พาไปไหนอะ
พาลงไปที่บ้านข้างล่างไม่เห็นกันเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนบ้านข้างล่างมีที่ไหนฉันยังไม่เคยเจอ
นั่นแหละว่ายน้ำลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มองเห็นแล้ว
ว่ายน้ำลงไปเรื่อยๆเหรอ
เพียงไม่เห็นอะไรเลยนอกจากปะการัง
ใช่ จริงด้วยไม่เห็นมีอะไรเลย
บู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 
แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราลงมาอยู่ในน้ำ แล้วเราหายใจได้วิ่งได้เฉยเลย
แปลกมากๆเลยนะ
<laughs> ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วบ้านอยู่ตรงไหนครับวิ่งหาไม่เจอเนี่ย
เราจะต้องว่ายน้ำไปเรื่อยๆจ้า
ว่ายไกลไหมครับเนี่ย
ว่ายไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปถึงเองค่ะ
เจอยังพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังไม่เห็นบ้านเลยแต่แปลกอย่างหนึ่งปุ๊กปิ๊กนายหายใจในน้ำได้เปล่า
ฉันหายใจได้วันนี้ฉันเป็นแมวน้ำหนึ่งวัน
เป็นแมวน้ำเหรอ
ทำไมฉันว่ายน้ำไม่ไปต้องกระโดดเอาเนี่ย
โบนายหายใจในน้ำได้เปล่าโบ
บู
ดูท่าทางเราน่าจะเดินทางกันมาไกลเราน่าจะถึงแล้วนะ
โบบอกว่าสาหร่ายไม่ค่อยอร่อยเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วพี่สาวเขาจะว่ายน้ำทำไมเขาเป็นนางเงือกไม่ใช่เหรอ
แต่นางเงือกก็ว่ายน้ำเป็นปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้าใช่จ้าอยากจะบอกว่าตอนนี้เราว่ายน้ำกันมาถึงแล้วบ้านฉันเอง
เดี๋ยวนั่นปลาการ์ตูนเหรอนะ
นั่น ปลาการ์ตูนจริงด้วย
บ้านสีชมพูหลังนี้คือบ้านของพี่สาวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วละจ้าบ้านหลังนี้บ้านของฉันเองหน้าตาคุ้นๆไหมจ๊ะ
ปลานี่น่าอร่อยจังเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กบ้านหลังนี้คุ้นจังล่ะ
เหมือนบ้านพี่ฝนเลย
นั่นไงที่กำลังจะบอก
หรือว่าบ้านหลังนี้สร้างขึ้นมา จากบ้านของพี่ฝน
ใช่แล้วละจ้าบ้านต้นแบบเป็นบ้านของพี่ฝนเองฉันชอบมากเลย
ผมมีคำถามหนึ่งครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายจะถามอะไรอ่ะ
คือผมอยากถามพี่สาวนางเงือกว่าใครเป็นคนลงมาสร้างบ้านหลังนี้
<laughs> โอ้โห บ้านสวยจังเลยมีอ่างอาบน้ำมีฝักบัวด้วย
เดี๋ยวก่อนนี่ฝนบริษัทก่อสร้างไหนเขาลงมาสร้างกันในน้ำแบบนี้ได้เนี่ยเก่งมาก
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นบริษัทของทางนางเงือกอาร์กติกหรือเปล่า
นางเงือกอาร์กติกหมายความว่าไง
แอตแลนติกไง
ตกลงเขาอยู่มหาสมุทรไหนกัน
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่มีห้องน้ำมีห้องนอนเหมือนบ้านฉันเลย
นี่ไงเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเขียนว่าซากุระ คอร์ปอเรชั่น
จริงเหรอ
ก็บริษัทที่เราเพิ่งเข้าไปเอาอุปกรณ์มาเมื่อกี้นั่นแหละ
จริงด้วยงั้นหมายความว่าที่นี่เขาต้องรับก่อสร้างบ้านอย่างแน่นอนแหละ
นี่สร้างบ้านแม้กระทั่งในมหาสมุทรเลยเนี่ย
สุดยอดเลยมีเตาผิง
ที่สำคัญคืออุปกรณ์ที่อยู่เนี่ยเหมือนที่บ้านที่ฝนเกือบหมดยกเว้นเปียโน
จริงจ้าจริงจ้านี่คืออุปกรณ์ที่จำลองมาจากบ้านของเธอฉันชอบบ้านเธอมากนั่นเตาผิงใช้งานได้ด้วยนะ
เตาผิงในมหาสมุทรเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเตาผิงในมหาสมุทรจะใช้งานได้ไงอะ
เรื่องนั้นฉันไม่รู้แต่ถ้าจุดติดก็ใช้ได้อะ
งั้นทดลองดูก่อนก็แล้วกัน
ติดไหมพี่ฝน
นี่ไง ติดจริงด้วยนี่เดี๋ยวฉันเปิดให้ดูโอ้โห มีเปลวไฟด้วยแฮะ
ไม่ใช่ติดธรรมดาแล้วนี่จุดขนาดนี้ขึ้นไปถึงข้างบนหลังคาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่ก็นอกจากมีเตาไฟแล้วมีที่นอนมีทีวีมีโซฟา
มีโซฟาเหมือนที่บ้านพี่ฝนเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วทีวีจะติดหรือเปล่า
เปิดติดนะเปล่าล่ะลองเปิดดูดิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มีตู้เย็นมีเตาไมโครเวฟแล้วก็มีเตาผิง
แล้วไฟไม่ช็อตเหรอครับถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ย
ไม่ช็อตแล้วจ้าที่นี่นะจ๊ะเทคโนโลยีสูงมากกว่าด้านบนบกอีกนะจ๊ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับหม้อข้าวก็มีด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอีกต่างหาก
เดี๋ยวมีเปียโนเล่นได้หรือเปล่า เล่นได้ด้วย
เล่นได้ด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเรายังคงหายใจกันได้อยู่นะเนี่ย
ถูกต้องเลยอยากจะบอกว่าบ้านนี้สวยมากเป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับบ้านนี่คุ้นเคยมากๆด้วยนะ
เปิดประตูออกไปเจอปะการังแล้วก็คุณปลานีโม
ปลาสีชมพูน่ากินจังเลย
สุดยอดไปเลยงั้นวันนี้เนี่ยนะเราจะขออยู่อาศัยที่บ้านใต้ท้องทะเล1 วันก็แล้วกันนะคะ
โบ
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอะ
บอกว่าอาหารอร่อยมากครับ